สวัสดีเจ้าวันนี้นะคะน้องมิ้นจะปากู้คนไปแอววัดแอววาปาทุกคนไปมูกับมิ้นค่ะ เป็น EP แรกนะคะที่จะขับรถที่ร้านเนาะไปไหว้พระนะคะ ซึ่งวัดที่น้องมิ้นเลือกมาวัดแรกในการมูเตลูของน้องมิ้นในวันนี้ก็คือวัดศรีดอนมูลนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ก็คืออยู่ในอำเภอเดียวกันกับที่เรายืนอยู่ตรงนี้เลยเพราะว่าน้องมิ้นเนี่ยอยู่ที่อำเภอสารภีนะเจ้าเนาะแต่อยู่คนละตำบลนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนี่เองนะคะ ซึ่งวัดนี้นะเจ้าเปิ้นดังในชื่อของครูบาน้อยนะเจ้าซึ่งเป็น ครูบานะเจ้าเนาะที่เปิ้นเป็นคนที่แบบว่าเป็นลูกศิษย์ของครูบาพัดแล้วก็เป็นพระที่ทำให้วัดศรีดอนมูลเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะใครเคยหันว่าวัดเนี่ยเปิ้นเจริญอย่างใดเปิ้นมีอันอย่างพ่องนะเจ้าเนาะต้องบอกเลยว่าครูบาเปิ้นมีบารมีจัดนักเลยเพราะว่าเปิ้นสร้างโรงพยาบาลต้อยนะเจ้าวันนี้น้องมิ้นจะพาทุกคนไปแอววัดต้อยกันนะคะ โดยใช้เจ้านี้เลยค่ะ C180 ไปนะคะ C180 Compressor คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2547 นะคะ หรือว่าปี 2004 เนาะ คันนี้เป็นรถของคุณตาน้องมินเองเนาะ เป็นเจ้าของลำดับที่ 2 นะคะ เจ้าของคนแรกเนี่ยเป็นของเจริญมอเตอร์เบนซ์นะคะ พออันดับที่ 2 เป็นคุณตาเนาะ คุณตาเปิ้นเป็นคนตัวใหญ่นะเจ้าเนาะ พอเปิ้นนั่งสีคาสกามเปิ้นก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันน้อยไป ตาเขาได้กันใหญ่ขึ้น คุณตาก็เลยเปลี่ยนเป็นคันนี้ค่ะ C180 Compressor นะเจ้าเนาะน่ารักน่ารักเนาะสำหรับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้รถที่แบบไซส์ใหญ่ล้ำไป ถ้าเทียบเท่ากับพวกยี่ห้อธรรมดาก็จะเทียบเท่ากับมูซีวิกนะคะ พื้นที่นั่งด้านหลังนะเจ้าเนาะจะเป็นเบาะสีครีมแล้วทำให้รถดูกว้างขึ้นนะคะ วันนี้เราจะปากันนี่ไปแอววัดไปกันนะเจ้าเดี๋ยวครับเป็นจะได้พ้องเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยเจ้า
ขึ้นมาในรถนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยข้างในเนาะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ที่คนขับและก็คนนั่งด้านข้างนะคะเนาะอยู่ตรงที่พวงมาลัยเลยแล้วก็มีแอร์แบ็กอยู่ตรงขอบแขนนะคะ ตรงเนี้ยเห็นปะเนาะตรงนี้นะคะขอบด้านข้างก็มีแอร์แบ็กนะคะเหมือนพกสลีเข้ามาในรถเลยนะจ๊ะเนาะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยคือเป็นเบนซ์ในรุ่นก่อนก็จริงนะแต่ว่าระบบปรับเบาะนะคะขึ้นรถมาเลยนะว่าตรงไหนน้องมิ้นตรงนี้นะคะเนาะปรับเบาะนะคะเนาะซึ่งตรงนี้ค่ะ พอดีตัวละมันต้องปรับไปตรงไหนละนะคะเนาะ นะคะตรงนี้นะคะเนาะแล้วก็ไฟนะคะเราเปิดไฟนะคะเปิดตรงนี้นะคะเปิดออโต้เนาะเนาะเปิดเนี่ยค่ะเป็นสวิตช์ไฟอย่างเครื่องซักผ้าเลยนะคะเนาะแล้วมีปรับความสว่างและอันนี้นะคะตั้งรูปนี้นะจ๊ะเป็นตัวดึงนะคะของเบรกมือค่ะเนาะนี่เบรกมืออยู่ตรงไหนจ้าน้องมิ้นตรงนี้มามีตั้งนี่มามีนะคะย่ำที่ตีนะเจ้าอย่างนี้ เห็นปะอุ้ยอย่าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นรถปี 2548 แล้วแต่ยังมีแอร์ติดนะเจ้าเนาะนี่ย่ำไปก็คือรู้สึกเย็นเลยนะคะ อันนี้คือเหยียบเบรกมือนะคะปลดเบรกมือคือกดตรงนี้นี่นะคะเนาะนี่แบบนี้นะคะเนาะในส่วนของตรงกลางทั่วไปวิทยุเปลี่ยนมาให้แล้วนะเจ้าเนาะ นี่อันนี้นะคะน้องมิ้นจะสามารถค้นท้องว่าถ้าใส่เกียร์ถอยนะคะก็จะมีจอถอยให้เลยเห็นไหมเห็นข้างหลังไหมแอร์นะคะสองฟากนะคะก็กดแบบออโต้ได้หรือว่าปรับอุณหภูมิซ้ายขวาของใครของมันนะคะเนาะตรงนี้ขึ้นลงตรงนี้เห็นไหม19 20 21 22 23เย็นอยู่นะคะ <laughs> ถือว่าในยุคนั้นทำมาก็ทำมาดีนะเนี่ยนะการตกแต่งภายในของตัวนี้นะจ๊ะว่าพ้นท้องว่าการตกแต่งแบบ elegant นะคะหรือแปลว่าหรูหรานะคะเนาะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินคอมเพรสเซอร์นะคะเนาะนี่นะเป็นชื่อเครื่องยนต์ของมันนะคะ4สูบ4สูบ 1,800 ซีซี 143 แรงม้า ราคาคันนี้แค่ 389,000 บาท จะขับดีกว่าไปจะได้พ่องเดี๋ยวเราลองขับไปพร้อมๆกันนะคะขั้นตอนแรกก็เหยียบเบรกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกียร์ค่ะดึงตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้ได้อยู่ นะคะ ตรงนี้โอ้ยยังถือว่าเครื่องยังคงแน่นอยู่นะ ถึงเป็นรถปีแก่แล้วแต่ก็คงยังโอเคอยู่ใช้ได้ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในเอ่ยนี่นะคะ นี่ <laughs> อยู่ฝั่งนี้รถยุโรปนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายมือทุกคันนะคะเนาะ นี่นะออกไปวัดศรีดอนมูลอยู่ทางไหนทางโน้นนะคะ นี่ ออกไปแบบนิ่มๆ ถ้าเราขับเกิน 20 แล้วเราก็จะล็อกอัตโนมัติค่ะ เหยียบค่อยๆไปนะคะ ไปได้ ทุกคนมันไปได้นะคะ นี่เนาะค่อยๆเหยียบเนาะคันเร่งจะค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงเนาะ เวลาที่เราเหยียบรถญี่ปุ่นปกติทั่วไปมันจะเหยียบมันท้องว่าแตะนิดเดียวก็ไป แต่นี่เราต้องกดน้ำหนักมันลงไปนิดนึงนะคะเนาะ เครื่องเสียงก็ใช้ได้อยู่เป็นทัชสกรีนนะคะ อันนี้เนี่ยรถไม่ได้ลุนะคะ แต่ถนนลุนะคะเนาะจริงๆ คือถึงเราจะมีเงินซื้อรถดีๆแพงๆ แต่ถนนเราซื้อไม่ได้นะเจ้าเนาะ <laughs> จริงๆ ถนนก็คือแหลวเวอร์ไหวนะคะ นี่เราจะไปทางวงแหวนรอบวงแหวนรอบสามนี่ดีไหมมาบอกค่ะ ตังหน้ามีไปตังใหญ่อย่างนึงมากเลยนะคะ ก็คือตังในนี่นะเจ้า ในหน้าปัดหน้าจอเนี่ยจะเห็นว่ามีเนาะ เวลาที่เขาขับไปเนี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะมีอยู่ในหน้าปัดหน้าจอเป็นไฟสีส้มๆข้างล่างนะคะอยู่ข้างบนนี้เห็นไหม มีทั้งเข็มแล้วก็ทั้งบอกตรงนั้นนะคะเนาะ นี่ ก็ได้อยู่นะ เฮ้ย เป็นรถปีแก่แต่รู้สึกว่ายังขับนิ่มอยู่เลยอะช่วงล่างคือแบบรู้สึกว่ามันแบบมันหนักแล้วมันก็หนึบกว่า จริงๆ ถ้าเคยไปขับพวกโตโยต้าฮอนด้านี่คือกินขาดเนอะอันนี้ยังถึงแม้จะรถเก่าก็ยังขับดีอะแล้วแอร์ข้างหลังนี่ออกไหมตากล้องออกอยู่นะเย็น เย็นไม่ไหว เย็นขนาดเลยอาจารย์นะเดี๋ยวเราจะไปวัดกันนะทีนี้ วัดอยู่สารพีตำบลชมพูค่ะเนาะอยู่ใกล้ๆบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาร้านเราจะพาไปวัดเดิมที่วัดเชียงแสนนะเพราะว่าใกล้ที่สุด <laughs> แต่นี้เราจะไปพาทุกคนไปแอลใกล้อำเภอใกล้ๆนะคะโอ้ย อ๊บชึบ อ๊บชึบอุ้ยขนาดลงรถไฟนะเนี่ยยังได้อยู่เลยอ่ะอ้าวเบรกโอเคไปนะมาขนาดนี้ละให้ไปเถอะ <laughs> เอ้ยนุ่มอ่ะแก โอ้โหอย่างไรนี่เวอร์นะคะ คือมันเหยียบแล้วมันก็ค่อยๆไปอ่ะเอ้ยใจอยู่เนอะใจเวอร์นี่เจ้า นี่เราจะไป แอววัด คูบาน้อย นี่ ไปทางลำพูนค่ะอยู่เส้นซุปเปอร์นี่มันจะมีป้ายติดแล้วเราจะเลี้ยวไปนี่เลยนะคะ นี่ใกล้ๆกันนี่ไงเทศบาลตำบลชมพูเห็นปะฝั่งตรงข้ามว่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเฮาบ้านเฮาจะอยู่ตำบลหนองเพิ่งนะคะ ข้างหน้ามันจะเป็นตำบลชมพูค่ะถ้าจะไปทางไหนปุ้นก็ได้แต่มันจะแบบเข้าซอยไปนิดนึงนะคือบันนี้เนี่ยคือเยอะหรือว่าจะไปทางเส้นซุปเปอร์ก็ได้นะจ๊ะน้องจะไปทางซุปเปอร์ไฮเวย์กันแล้วกัน พอเห็นเลยทดสอบสมรรถนะรถไปด้วย
ถึงแล้วเจ้าประเดี๋ยวนี้นะคะ เราอยู่ที่หน้าวัดศรีดอนมูลนะคะ ซึ่งอยู่ตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เป็นตำบลที่อยู่ข้างร้านของนั่นเอง คืออยู่คนละหลายถนนนะเจ้าเนาะวันนี้น้องมิ้นก็จะพาทุกคนมาเที่ยววัดนะคะเนาะแล้วก็มามูเตด้วยกัน เราจะพอว่าวัดนี้นะเจ้าเปิ้นมีอะไรอย่างพ้องเดี๋ยวเราไปเตียวแอลพอพร้อมๆกันเลยนะเจ้า นี่นะคะ เราก็เข้ามาในบริเวณวัดเนาะ โอ้ย สิ่งปลูกสร้างเยอะมาก มีหอนิทรรศการภาพลายเส้น วิหารบุญบารมีหลวงพ่อเพชรนะคะ นี่มีพระเจดีย์จริงๆไฮไลท์อยู่ข้างหลัง ครูบาเปิ้นแต่งวิหารใหม่อยู่ตังหลังนะคะ นี่คือ ถ้าเรามาแล้วเรามาฮู้อย่างนะเจ้าให้อ่านป้ายค่ะ ป้ายจะมีบอกเชิญร่วมทำบุญอะไรบ้างหลังคานะคะ ติดหลังพรมพนมนะคะ เสริมดวง นะคะ เห็นไหมเสาวิหารหลวงพ่อเพชรเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเสริมดวง เด่นดวงดังเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลมีกิมมิค นะนี่มันแบบนี้นะคะเสาตรงไหนเดี๋ยวเราไปพอ มาฮู้ว่าวัดมีกี่ไร่นี่ค่ะ เห็นไหม มีผังเนื้อที่วัดนะเจ้าเนาะ พื้นที่ 40 ไร่วันเดียวนี้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ตรงตำแหน่งจุดที่5นะคะ เดินเข้าไปข้างในได้เลย มีสวนป่าข้างหลังสวนเกษตรอินทรีย์ อ่ะจะไปแค่ช่วงนั้นหน้านะคะ นี่เห็นนี่กิจวัตรของครูบาเปิ้ลไปไหนพ่องนี่ค่ะ ตื่นมาตี 3เดินจงกรมนะคะ เดินจงกรมเสร็จออกบิณฑบาตตอน 7 โมงเกิ่งนะเจ้าเนาะเสร็จปุ๊บกลับถึงวัดใส่บาตรนะคะ เข้ากรรมนะคะทำสมาธิออกโปรดญาติโยมช่วงเช้า ฉันเพล 11 โมงมีกิจวัตรหมดเลย แต่ นี่นะเจ้าต้องบอกก่อนเลยว่าครูบาเปิ้ลมาเล่นโทรศัพท์นะ จะติดต่อต้องติดต่อผ่านลูกศิษย์นะคะ นี่เห็นไหม นี่นะมันก็จะเขียนไว้ นะคะ นี่ แล้วก็อยากจะทำบุญ อยากจะมูเตต้องดูทางไหนนี่ค่ะ ข้างๆนี้นะคะ การบูชามันจะมีเขียนติดเนาะเป็นเทียนเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ มีเทียนเนาะนี่ไง มีเทียนนะ ชึบนี่เทียนต่างๆ หรือว่าลงหน้าทองก็จะต้องไปติดต่อตรงนู้น เห็นไหม จะมีห้องวัตถุมงคลนะคะ อยู่ทางด้านนู้นเห็นไหม แล้วเราทำพิธีเราจะต้องมากี่โมงถึงจะมาเจอครูบานั่นค่ะ เขาเขียนติดไว้ มันก็ นี่นะเขาจะเขียนติดไว้จะมีช่วงเช้า 9:30 ถึง 11:20 นะ ครูบาจะไปฉันเพลช่วงบ่ายก็ตั้งแต่บ่าย 2:30 ถึงประมาณ 5 โมง และก่อนที่สำคัญคือการแต่งกายนะคะนุ่งสั้น หมักเปิงนะเจ้านี่ชุดที่เหมาะสมคือชุดอย่างที่เราใส่มาวันนี้ในหันเกาะครูบาเพิ่นจะตั้งนั่งตั้งในนะเจ้าเนาะ ทำพิธีเปิ้นก็จะมีพิธีทำพิธี นะคะ นี่แล้วก็จะมีคนบอกนะคะ อันเนาะมันก็ นี่นะคะ นี่เวลาออกโปรดญาติโยมมันก็จะมีช่วงเช้ากับช่วงบ่าย มันก็ครูบาเปิ้ลก็จะนั่งตรงนั้นนะเจ้า ถ้ามาวันธรรมดา ก็จะไม่ค่อยมีคนดี เพราะว่าจะสามารถทำพิธีได้สะดวกนะคะเนาะ แต่ทุกครั้งนะคะ เข้ามาก่อนแนะนำให้ทุกคนเนี่ยสวมแมสนะคะ นี่ แล้วเราจะไปดูมหาวิหารข้างหลัง จะมีวิหารต่างๆ วิหารหลวงพ่อเพชร เจดีย์เก้าคณา
จารย์นะคะ แล้วก็วิหารที่เป็นติด เทพตะกี้เดี๋ยวเราไปดูทางหลังนี่ ร่มรื่น อุ้ยทาสีเสร็จแล้วสวยงามนี่วิหารหลังเดิม นะเจ้า เราไปดูวิหารข้างหลัง นี่กราบขอพรหลวงพ่อเพชรวิหารใหญ่ตั้งหลัง นี่แล้วก็เจดีย์เก้าคณาจารย์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ นี่ ตกใส่ นี่ค่ะวิหารข้างหลัง พระอุปคุต นี่วิหารหลังใหม่ค่ะ สุดปังอลังการใหญ่มาก สวยเนาะใหญ่จริง เห็นก่อใหญ่ก่อหลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนาเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวนะเจ้าก็ยังแต่งมาแล้วนะ เหมือนจะกำหนดการว่าปีหน้านะคะเรา ลักเข้าไปพอนี่ นะคะเป็นคือเข้าได้ นะ ยังไม่เสร็จดี ใหญ่มาก ช่วงนี้เขาก็จะมีทำบุญเนาะเพื่อเขาตานอะไรอย่างนี่ด้านนี้ นี่เห็นปะ นี่ เห็นไหมไปดูข้างในกันนี่คือเป็นแปลนเรียงมาแล้วไปดูข้างใน มาหลวงพ่อเพชรอยู่ข้างใน ใหญ่ยาก สวยมาก โอ้สวยเนาะ สาธุ สวยมาก สวยเนาะเป็นสามมิติอะ งามขนาดนี้ นี่แล้วเราก็สามารถบูชาได้นะเนี่ย เราถวายไม่ได้แผ่นละ 1,000 บาทวันนั้นที่มาทำแล้ว เราจะเขียนชื่อเราตั้งหลังแล้วก็จะมีเป็นยันแผ่นทองนะคะเสริมดวงเวลาถ้าเกิดว่าใครมาทำบุญเนาะ ท่านมานั่งในวิหารนี้เราเหมือนจะได้รับบุญนั้นไปโตสาธุ นี่ไง ขออนุญาตไปกราบบูชาหลวงพ่อนิดหนึ่ง มีสวนไหมคะเดินไปลาดสวนปะ นี่ค่ะเดินลาดสวนไปดีกว่า ดูร่มอ่ะ นี่ โอ้พื้นที่40ไร่คือ กว้างกว่าไหว เอวกว่าอีก <laughs> นี่ที่ตัดสินใจเดินทางนี้เพราะว่าร่ม แต่เดินก็ยังช้าเหมือนเดิมอยู่ดีเพราะว่าเอวยาก เป็นหอครูบากะ ทำมาได้ เออเดี๋ยวเขาก็ไปค่ะ
วันนี้ขอเสนอคำว่าควายบ่ตายจะไปฟังปาดจีน ควายยังไม่ตายอย่าไปพึ่งปาดเนื้อมันนะคะ ทะเลจะสวยย่อมมีคลื่นชีวิตจะราบรื่นจะต้องมีอุปสรรคโอ้อันนี้ได้ สิ่งที่ได้มาเปล่าคือความเฒ่าชราแต่สิ่งที่ต้องแสวงหาคือคุณธรรมของชีวิตคมทุกอันบาดเอื้อไม่ไหว <laughs> นี่ เจดีย์คณาจารย์ตะกี้ไง นี่ จริงตั้งกะ นี่วิหารเก่าอันนี้ นี่คือ original หอมดีเนาะม่วนดี นี่คนฉลาดนี่ชอบคำคม จะทำเคราะห์ให้เป็นโอกาสแต่คนประมาททำโอกาสให้เป็นเคราะห์ โลดอันนี้คือได้ นี่ ผู้ทำบาปไม่เศร้าโศก ในโลกนี้วายชีวีโศกเศร้าไม่เบาหนา ย่อมโศกเศร้าหม่นหมอง ส่องโลกา ไม่สั่งซาอย่างเนี้ย โศกีทวีคูณเขาเห็นธรรมเศร้าหมองไม่ผ่องแผ้วของตนแล้วสุขหายสลายสูญย่อมเดือดร้อนโศกาแสนอาดูรไม่ไพบูลย์พูนสุขต้องทุกข์ทนอุ้ยปังนะ อยู่กับวัตถุมากกว่าจิตใจอย่าเก็บเอาเรื่องทุกข์ใจมาใส่สมองอย่าตัดสินคนอื่นแค่เพียงมองอย่าอิจฉาคิดครอบครองของที่ไม่ใช่เรา อันนี้ปังไม่ไหว ก็คือ ไปแค่ได้ของเปิ่น มาเป็นของตั๋วคือมันมาดีแค่นั้นเองก็ง่ายๆนะคะก็คือ นั่นแหละไม่อิจฉาคนอื่นค่ะชีวิตมีความสุขในจุดของเรา เนาะมาแค่ได้แค่มีของคนอื่นของเปิ้ล ของเปิ้ลกับเปิ้ลของเปิ้ลไปเฮากับควรอยากได้เฮาอยากได้อย่างเฮาไปซ่อทำเองนี่ค่ะ หน้าทองไปเลย1แมตช์ นะคะจริง โอ้ยรู้สึกร่มเย็นและเป็นสุข นะคะ อย่างที่บอกเปิ้ลมีเวลานะคะใครที่อยากจะลงหน้าท้องอย่างที่น้องมิ้นทำนะคะ ก็ มาได้ตามเวลาที่บอกเมื่อกี้เนาะตอนช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะเจ้าเนาะ นี่นะ แต่วันนี้ที่เรามานะเรามาในช่วงบ่ายเนาะก็4 โมงค่ะเย็นๆ <laughs> เย็นไป <laughs> แนะนำมาตอนเช้าจะดีกว่านะคะ เนาะ อันนี้ก็พาทุกคนมาแอววัดศรีดอนมูลแต่เพียงเท่านี้นะคะขออนุญาตขี่รถปิ๊กบ้านก่อนนะเจ้าบ๊ายบายเจ้าสวัสดีเจ้า